โรคไขข้อเสื่อมศัพท์ทางการแพทย์จะเรียกว่า Osteoarthritis นะคะ อันนี้เป็นภาพที่เป็นผลงานวิจัยเนาะ เป็นภาพเอ็กซเรย์ที่แบบให้เห็นเลยว่าน้ำในข้อต่อเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นนะคะ หลังจากที่ได้ทาน c-care อันนี้คือเขาได้ทำการศึกษากลุ่มคนที่มีปัญหาในเรื่องของโรคไขข้อนะคะจำนวน สามสิบสอง คน แล้วก็ทำผลการทดลองเนี่ยค่ะกับกลุ่มคนที่อายุ สามสิบเก้าถึงหกสิบห้า คืออันนี้เป็นของญี่ปุ่นนะคะ คนญี่ปุ่นจะเริ่มมีปัญหาข้อเข่าในช่วงวัยนี้นะคะ ทานในปริมาณคือ สิบ กรัมต่อวัน แบ่งรับประทานอย่างที่บอกเลยคือทานมื้อเช้าครั้งละ ห้า กรัมเนาะก็คือ หนึ่ง ช้อนโต๊ะที่จะแนะนำเนาะใน c-care แล้วก็มื้อเย็นอย่างที่จะแนะนำเลยคือทานอีก หนึ่ง ช้อนนะคะ อันนี้เป็นงานวิจัยของญี่ปุ่น แต่ว่าจริงๆอาจจะมีผลที่เป็นของลูกค้าประเทศไทยเราเนี่ยคือจะเห็นผลเร็วกว่าของคนญี่ปุ่นด้วยซ้ำเขาบอกว่าเวลาทานเข้าไปแล้วเนี่ยคอลลาเจนอ่ะมันจะสามารถที่จะไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนหรือเพิ่มน้ำในบริเวณข้อเข่าเนี่ยภาพแรกเนาะคือแบบกระดูกมันชิดกันแล้วค่ะ น้ำในบริเวณข้อเหือดแห้งและคือเสื่อมสลายนะคะ พอทานมาอยู่ที่ สิบสาม สัปดาห์นะคะ น้ำในข้อเข่าเนี่ยเพิ่มมากขึ้น เราจะเห็นเลยนะคะว่ามันมีช่องว่างตรงนี้เพิ่มมากขึ้นนะคะ กระดูกสองท่อนไม่เสียดสีกันเนาะก็เลยจะทำให้แบบเราเนี่ยลุกนั่งยืนเดินได้ดีขึ้น แล้วก็อาการปวดต่างๆเนี่ยมันค่อยๆบรรเทาลง เป็นผลที่สอดคล้องกันกับผลลัพธ์ลูกค้าในไทยนะคะ ที่แบบแนะนำตัว c-care คอลลาเจนมาลูกค้าเนี่ยก็จะบอกเป็นเสียงเดียวกันแหละว่าในส่วนของข้อเข่าดีขึ้น